ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงัวคอกบ้านๆ นะครับ ให้ลูกแดงจึ่งขึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้แม่กะท้อง KF31 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ งัวจะได้มาเซิงไวกะดอกกะเดี้ยแต่พี่น้องครับ แม่ก็สิ 145 ครับ ลูกเป็นตัวผู้ ลูกเจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ แดงจึ่งขึ่ง ลูกเฮาก็ได้ 3 เดือน แม่นำไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูก เบิ่งลูกบาดนี้ ให้ลูกถี่หลาย ก็เลยอยากแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปพัฒนานำกัน ลูกแรกเด้อพี่น้อง นี่ลูกแรก ลูกแรก นี่ลูกแรก นี่แม่ แม่นี่บ่มีหม่องบุ่มเลย ขนาดลูกรีดนม เต็มมึนลื่น เต็มมึนลื่น พู้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ สูง 145 ทับเจ้า KF31 ไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับแม่เด้อนะครับ นี่ มื้อนี้เปิดกันแบบราคาย่อมเยา ราคาถูกๆ หน้าคอกเลย บ่มีด่าง บ่มีแป้ว บ่มีจุดจักหม่องสำหรับแม่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องครับ พู้นล่ะ เอา คิดว่าท้องครับพี่น้องครับ เพราะว่ามิดอิงติ่ง เพศกะหดเข้าไป งัวเซิงติดนี่ เพศมันสิหดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเซิงง่าย มันเซิงง่าย นี่ตัวลูก ให้ลูกแดงจึ่งขึ่งพี่น้องครับ สะออนหลายพุ้น แม่ลูกมื้อนี้นะครับพี่น้อง แม่ลูกมื้อนี้เปิดอยู่แค่ 23,000 กับ 500 23,000 กับ 500 แม่บอกใหญ่ๆ แม่ลูกแรกนะครับ แล้วก็แม่นี่ท้องไปแล้วครับ ทับ KF31 ไปแล้วครับ นี่คิดว่าติดเรียบร้อยไปแล้วครับ บ่ทันตรวจ เอา 23,000 กับ 500 ด่วนเลยครับพี่น้องครับ ด่วนครับพี่น้องครับ